ไม่ดึงขึ้นนะครับก้มย่อลงไปนะครับ นะมันง่ายนะครับนะถ้ามีอาวุธปืนพกนะครับนะ อ่ะนะครับวันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยนะครับเรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับการปฏิบัติงานนะครับวันนี้ผมก็ได้ปฏิบัติหน้าที่นะครับเข้าเวรเข้ายามนะครับแต่เวรยามที่ผมอยู่นี้มันเป็น ที่ที่นะครับอันตรายเหมือนกันนะครับเวรยามคำว่ายามคำว่ายามก็เหมือนรปภทั่วไปนะครับรปภก็รักษาความปลอดภัยนะครับเวรยามมีไว้ทำอะไรนะครับมีมีไว้เพื่อสอดส่องดูแลไม่ว่าจะใครไปใครมานะครับคนแปลกหน้านะครับหรือว่าเป็นยามคอยเหตุนะครับเมื่อมีเหตุการณ์อะไรต่างๆเวรยามก็สามารถตอบโต้ได้ทันท่วงทีนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้รถใช้ถนนนะครับเหมือนที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับผมจะให้ดูนะครับนี่ นะครับเป็นเส้นทางเมื่อเป็นเส้นทางที่เฝ้าเราจะทำยังไงนะครับเราอย่าชะล่าใจเด็ดขาดนะครับเมื่อเราต้องอยู่นะครับแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่นะครับนะอยู่ตลอดเวลานะครับเราอย่าประมาทนะครับวันนี้ก็มาตักเตือนหรือว่ามาพูดแนะนำแนะแนวไปนะครับเพื่อเป็นการทำให้หลายๆคนนะครับดีตัวไม่ว่าจะเป็นการที่หลายๆพื้นที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับเวรยามนะครับนะเวรยามเวลาคุณอยู่ในป้อมเหมือนผมอยู่ในป้อมแบบนี้นะครับมีอ่าเวอร์มีอ่ากันบังอะไรต่างๆนะครับมีกระสอบทรายมีปูนมีดินทรายอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าคิดว่ามันเป็นที่ปลอดภัยนะครับ ป้อมยามนี่ไม่ใช่ว่าเป็นที่ปลอดภัยนะครับเป็นที่แค่เรามานั่งหรือว่าเข้ามาอ่าหลบนะครับหรือว่าเข้ามาอ่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะมีภัยที่เราจะสามารถนะครับ กันได้ทันท่วงทีนะครับที่จะสามารถตอบโต้ฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับแต่การที่เรามาอยู่ในตรงนี้นะครับในตรงนี้นะ โจรที่ไหนมันจะยิงมาตั้งแต่ไกลนะครับน้อยมากนะครับถ้าเขาจะปฏิบัติจริงๆนะครับเมื่อเขาจะปฏิบัติจริงๆต่อให้คุณเข้าเวรเข้ายามอยู่ในป้อมยามมี กระสอบทรายมีอะไรแน่นหนาที่ไม่สามารถยิงทะลุได้นะครับ เรื่องเรื่องแบบนี้นะครับนะอย่าชะล่าใจนะครับมันมีเหตุหลายเหตุการณ์นะครับหลายเหตุการณ์ที่ผมจะนำมาเล่านะครับนั่นก็คือบทเรียนจากการรบนะครับป้อมเวรป้อมยามเนี่ยสำคัญเหมือนกันนะครับเป็นยามคอยเหตุนะครับเป็นยามระวังป้องกันให้เพื่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับหัวใจหลักเลยคือยามนะครับยามคอยเหตุนะครับเมื่อมีเหตุการณ์อะไรต่างๆมีมีมีใครเข้ามาที่จะมากระทำต่อจุดต่ออ่าหน่วยปฏิบัติการนะครับ หลายๆพื้นที่นะครับหลายๆคนก็คิดว่าอยู่ในป้อมยามแล้วมันจะปลอดภัยนะครับเหตุที่มันเกิดนะครับเราต้องนำบทเรียนจากการรบนะครับเมื่อมันมีเหตุแล้วนะครับไม่มีใครรอดสักรายนะครับทำไมไม่มีใครรอดนะครับก็เพราะว่าโจรนะครับมันก็เป็นคนนะครับมันก็เป็นคนมันก็มีสมองเหมือนกันนะครับอย่าคิดว่าเขาไม่มีสมองนะครับเมื่อเขาจะเข้าปฏิบัติการต่อนะครับเป้าหมายที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับเขาก็จะไม่ว่าเขาจะเอ้ยยิงตุ้มๆจอดรถตรงนั้นยิงตุ้มๆเป็นไปไม่ได้นะครับเขาดูพฤติกรรมนะครับพฤติการว่าทหารนะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐนี่ปฏิบัติหน้าที่ นะครับโดย รอบคอบไหมนะครับมีจุดล่อแหลมหรือจุดอ่อนให้เขาเจาะเข้าไปไหมนะครับ เหมือนหลายๆคนนะครับบางคนก็จะเข้าเวรนะครับโดยนะครับไม่ได้นำปืนมาติดตัวนะครับปืนอาจจะตั้งตรงนี้นะครับอาจจะตั้งตรงนี้หรืออาจจะไปไว้ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ปืนนะครับไม่ได้ขึ้นลำอะไรต่างๆนะครับขึ้นลำนะครับบางทีมันก็เอาไม่ทันนะครับการปฏิบัติของฝ่ายตรงข้ามมันเร็วนะครับเร็วมากนะครับนะบทเรียนจากการรบหลายๆเคสที่ผ่านมานะครับเมื่อมันเข้ากระทำต่อ คนไหนที่เข้าเวรเข้ายามป้อมไหนก็ตามนะครับมันก่อเหตุในพื้นที่ไหนก็ตามมันจะนะครับทำนะครับเพื่อ อ ว่ามันจะได้นะครับได้ก็คือ ผลที่ตอบรับไปนะนะครับมันคุ้มค่านะครับแล้วมันทำได้นะครับแล้วมันไม่ได้บาดเจ็บนะครับมันไม่ได้เสียชีวิตคือมันทำเจ้าหน้าที่ได้แล้วก็ปล้นเอาอาวุธเอาเสื้อเกราะอะไรไปนะครับมันจะทำนะครับโดยนะครับมันรอโอกาสนะครับเมื่อมันมีโอกาสเท่านั้นนะครับเมื่อมันมีโอกาสที่จะกระทำนะครับถ้ามันไม่มีโอกาสมันก็ไม่ทำนะครับเหมือนมันขี่รถไปมาเหมือนถนนเส้นนี้ที่ผมยืนอยู่นี่นะครับ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดูนะครับเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครขี่รถไปมานะครับทุกที่นะครับต้องมีป้อมเวรป้อมยามอยู่หน้าฐานปฏิบัติการหรือว่าหน้าหมู่บ้านอะไรก็แล้วแต่นะครับโจรนะฝ่ายตรงข้ามมันก็ขี่รถนะครับมันก็ดูพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐเหมือนกันจะบอกไว้ว่านะครับการที่มันจะก่อเหตุนะครับมันจะเข้าปฏิบัติการต่อป้อมนะครับหรือว่าป้อมตรงไหนที่เป็นจุดอ่อนนะครับจุดอ่อนก็หมายความว่าไม่ได้ดูแลตัวเองให้ดีมากพอนะครับปืนตั้งอยู่ตรงนั้นนะครับไม่ได้เล่นไม่ได้สนใจเล่นโทรศัพท์อยู่นะครับแล้วก็เป็นเป้านะครับเป็นเป้าหมายให้เขารู้แล้วว่าเป้าหมายตรงนี้เขาสามารถปฏิบัติการได้นั่นเองนะครับที่มันเกิดเกิดอยู่นั่นแหละนะครับจงนะครับหัดนำบทเรียนจากการรบที่มันเกิดอยู่บ่อยๆนะครับเข้าไปยิงในป้อมบ้างนะครับเข้าไปยิงอ่า อยู่ข้างป้อมอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับไม่มีนะครับไม่มีใครที่จะสามารถตอบโต้ได้เลยนะครับนะมีหลายเคสนะครับหลายเหตุการณ์เกี่ยวกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มันเข้าไปยิงในป้อมแล้วก็ปล้นอาวุธปืนไปได้ด้วยนะครับฉะนั้นคือนะครับการประมาทนะครับมันดูนะครับการที่มันจะเข้าไป นะครับปฏิบัติต่อเวรยามอยู่ในป้อมนะครับคือเวรยามมันดีอยู่แล้วแหละนะครับมันมีป้อมเหมือนตรงนี้นะครับมีป้อมมีอะไรต่างๆแล้วก็มีเวรยามนะครับมันดีนะครับดีคือเราได้ระวังตัวระวังภัยให้เพื่อนๆด้วยเวลาเพื่อนพักผ่อนนะครับเวลาเพื่อนทำกิจกรรมอยู่ในกองร้อยอยู่ใน ชุดปฏิบัติการอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีเวรยามนะครับแต่นะครับ เมื่อมีเวรยามแล้วนะครับเวรยามไม่ได้ รอบคอบ นะครับเวรยามประมาทนั่นเองนะครับเมื่อเราประมาทเป็นจุดบอดแห่งความตายผมก็เคยบอกแล้วนะครับมันดูนะครับมันขี่รถไปมานะครับไม่รู้ว่าใครเป็นใครใช่ไหมล่ะคุณรู้ไหมว่าใครเป็นโจรคุณรู้ไหมว่าใครไม่เป็นโจรไม่รู้ที่เราไม่รู้นั่นแหละนะครับเราต้องระวังตัวระวังภัยให้มากๆนะครับการเข้าเวรเข้ายามอย่าชะล่าใจเด็ดขาดนะครับเมื่อมันดูแล้วนะครับมันจะดูว่าคุณทำอะไรนะครับเมื่อไหร่อย่างไรนะครับในป้อมเวรคุณทำซ้ำๆเล่นโทรศัพท์ซ้ำๆไหมคุณสนใจไหมนะครับเวลารถผ่านไปผ่านมาคุณดูไหมมันดูทุกอย่างนะครับพฤติกรรมของคุณนะนะครับว่าคุณทำอะไรอยู่นะตอนนั้นนะครับคุณสนใจไหมปืนตั้งอยู่ตรงไหนนะครับปืนสเปะสปะนะครับมันดูแล้วว่ามันสามารถก่อเหตุได้เรามาคิดย้อนแย้งดูว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นโจรนะนะครับเราจะไปก่อเหตุอะไรสักอย่างในป้อมนะครับคนที่เข้าเวรเข้ายามอะไรก็แล้วแต่เจ้าหน้าที่ยืนอยู่ข้างถนนอะไรก็แล้วแต่นะครับมีอ่า buddy หรือเปล่านะครับไปตรงนี้ตรงนั้นนะครับปืนพร้อมยิงหรือเปล่านะครับปืนอ่าถือพร้อมยิงหรือเปล่าอาวุธพร้อมยิงอยู่อ่าข้างหน้าพร้อมที่ยกขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับมันก็จะดูทุกอย่างนะครับนะอย่าคิดว่าเขาไม่ดูนะครับเขาขี่รถผ่านไปผ่านมานะครับนะอ่าเขาเรียกว่าแนวร่วมปฏิบัติการนะครับเมื่อมาสืบข่าวอ่าข่าวนะครับเมื่อเขาได้ข่าวแล้วเขาเกาะติดนั่นก็คือการเกาะติดของเขานั่นเองนะครับเมื่อเขาเกาะติดได้เขาก็จะนำข่าวสารหรือว่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่นี่นะครับเขาก่อก่อนที่จะก่อเหตุเขาก็นำไปบอกว่าเอ้ยป้อมตรงนี้นะมันทิ้งปืนตรงนี้ไว้ไปสองวันไปดูสองวันมันก็ทิ้งปืนสเปะสปะมันไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลยมันนั่งคุยกันมันนั่งเล่นโทรศัพท์ไปดูสามวันมันก็ยังนั่งเล่นโทรศัพท์สามวันอยู่นะครับวันที่สี่วันที่ห้านะมันก็ยังทำเหมือนเดิมนะครับวันที่หกที่เจ็ดก็เรียบร้อยนะครับมันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับการยืนรปภอะไรต่างๆก็เหมือนกันนะครับยืนรปภอยู่ข้างถนนอะไรต่างๆนะครับเมื่ออ่าออกไปมีคู่บัดดี้หรือเปล่านะครับมีการระวังตัวระวังป้องกันมากดีแค่ไหนนะครับมันก็จะดูนะครับพฤติกรรมการกระทำของเจ้าหน้าที่นะครับเมื่อมันมีอ่าเป้าหมายชัดแล้วนะครับเป้าหมายชัดก็คือคนที่ทำงานปฏิบัติหน้าที่เหมือนผมปฏิบัติหน้าที่อยู่ป้อมเวรนี่ก็คือเป้าหมายนะครับเป็นเป้าหมายที่ใหญ่ที่ชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่นะครับเขารู้ว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่แต่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นโจรนั่นเองนะครับนั่นก็คือเป้าหมายที่เด่นชัดนะครับนะเมื่อเขาเห็นเป้าหมายที่เด่นชัดแล้วเขาก็มาดูลาดเลาว่าเราเป็นเป้าหมายทำอะไรบ้างนะครับเมื่อเขาดูแล้วเขาก็รอแค่โอกาสนะครับโอกาสอะไรโอกาสที่เราจะกระทำซ้ำๆอีกหรือเปล่าวันนี้เมื่อเขามาดูแล้วนะครับวนเวียนมาดูแล้วนะครับเขาก็จะเข้าก่อเหตุเลยเมื่อเราไม่ได้เตรียมพร้อมที่จะตอบโต้นะครับเมื่อเราไม่ได้เตรียมพร้อมที่จะรับมือนะครับฝ่ายตรงข้ามนะครับจงจำเอาไว้นะครับเขาพยายามจ้องที่จะก่อเหตุต่อเจ้าหน้าที่รัฐอยู่ตลอดเวลานะครับเอาง่ายๆคือเราอยู่เฉยๆนี่เราอยู่ที่โล่งแจ้งนี่เจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนก็ตามเราอยู่ที่โล่งแจ้ง นะครับเราไม่ได้อยู่ที่มืดเราไม่ได้อยู่ที่ลับๆนะครับทำงานเปิดเผยนะครับเพราะว่าสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนเราทำงานเปิดเผยนะครับเราไปไหนเราเปิดเผยนะครับการปฏิบัติหน้าที่ของเรามันต้องปฏิบัติอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะครับเพียงแค่ว่าเราจะประมาทมากน้อยแค่ไหนเราจะทำซ้ำๆมากน้อยแค่ไหนนะครับการปฏิบัติงานนะครับเมื่อเขาเห็นนะครับว่าเป้าหมายมันชัดเจนแล้วนะครับเมื่อเป้าหมายชัดเขาก็รอแค่โอกาสนะครับโอกาสที่จะกระทำนะครับ นะครับโดยง่ายเลยนะครับเมื่อเขาดูนะครับหลายๆวันเขาดูพฤติกรรมนะครับการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่ได้เอาอะไรเต็มที่นะครับไม่ได้ ดูไม่ได้การพฤติกรรมนะครับเรามาย้อนแย้งดูว่าเราเป็นโจรนะเราจะดูว่าเจ้าหน้าที่ กลุ่มนี้หรือว่าคนนี้สามารถที่จะกระทำได้หรือเปล่านะครับเมื่อเราเป็นโจรเราก็กระทำได้นะครับต่อให้เราเป็นโจรเราก็รู้แล้วว่าเราทำแล้วมันสำเร็จนะครับแล้วมันถึงจะกระทำนะครับพอเสียเปรียบมันก็จะไม่กระทำ นะครับเห็นไหมทุกเคสที่ผ่านมานะครับเคสเกี่ยวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับทุกเคสเลยนะครับเข้าไปยิงในป้อมเลยนะครับทุกรายนะครับจะโดนนะครับไม่มีใครรอดสักรายสักคน นะครับไม่มีใครรอดนะครับแล้วก็ปล้นเอาเสื้อเกราะเอาปืนไปด้วยนะครับเพราะว่าเขาดูนะครับเขาดูหลายๆวันเขาดูพฤติกรรมนะครับการกระทำการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นี่นะครับว่าทำอะไรนะครับทำยังไงวันนี้ทำนี้ นะครับเมื่อเขารู้แล้วนะครับเขาก็หาโอกาสนะครับเขารอโอกาสนะครับเป้าหมายชัดโอกาสมีนะครับทางหนีไม่ต้องห่วงเลยเขาก็ต้องดูนะครับทางหนีเขาก็ต้องดูพร้อมโอกาสอยู่แล้วนะครับจงจำเอาไว้นะครับทางหนีมันมาพร้อมกับโอกาสที่เขาจะกระทำนะครับทางหนีไม่ต้องห่วงนะครับเขาดูระหว่างทางไม่มีเจ้าหน้าที่ระหว่างทางนะครับเขาคนอ่าอยู่ในพื้นที่เขาเป็นคนที่ชำนาญในพื้นที่นะครับก่อเหตุเขาหนีได้นะครับเหมือนเราอยู่ในพื้นที่ในหมู่บ้านเราในจังหวัดเราในพื้นที่ภูเขาที่เราเคยอยู่นะครับเราปฏิบัติเราก็ขึ้นเขาอะไรก็ได้เราหนีนั่งรถนั่งเรือไปนะครับเราก็หนีได้นะครับถ้าเราอยู่ในพื้นที่เขาเรียกว่าความชำนาญในพื้นที่มันต่างกันนะครับเพราะว่าการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐนี่มาปฏิบัติงานอยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่มาจากทุกทิศทุกทางนะครับนะเหมือนผมมาจากอุบลผมก็ไม่ได้ชำนาญในพื้นที่เหมือนโจรนะครับโจรมันชำนาญในพื้นที่นะครับนะที่มันสามารถก่อเหตุแล้วหลบหนีได้นะครับแล้วก็ลอยนวลนะครับมันก็ไปขึ้นอยู่บนเขาหรือว่าไปแหล่งพักพิงพักพิงตามหมู่บ้านต่างๆนะครับมีผู้ที่ให้การสนับสนุนมีผู้ที่คอยให้ความช่วยเหลืออยู่ต่างๆนะครับมันก็จะเป็นอยู่แบบนี้นะครับนะฉะนั้นนะครับเมื่อเราอยู่ในที่โล่งแจ้งนะครับอย่าคิดว่านะมันจะไม่อ่ามันจะไม่สามารถก่อเหตุได้นะครับมันสามารถก่อเหตุได้นะครับโดยแน่ใดนะครับที่ถ้าเกิดว่าเราประมาทนะครับมันก็จะเป็นจุดบอดแห่งความตายนะครับไม่ใช่ตายแค่เรานะครับถ้าเป็นกลางคืนนี่ถ้าเกิดว่าโจรจะเข้าตีฐานนี่นะครับถ้ามันจัดการเวรได้นะครับทั้งฐานแตกเลยนะครับผมจะบอกให้นะครับนะฉะนั้นนะครับอย่าชะล่าใจเด็ดขาดนะครับอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับการเข้าเวรปฏิบัติหน้าที่มันไม่ใช่รปภทั่วไปนะครับรปภทั่วไปก็รักษาความปลอดภัยทั่วไปเขาก็มีหน้าที่ของเขาเรามีหน้าที่นะครับมันก็จะเพิ่ม ความอันตรายขึ้นมาอีกนะครับการปฏิบัติงานอยู่ในสามจังหวัดนะครับมันเป็นแบบนี้นะครับ นะ แล้วก็มาดูนะครับแล้วก็มาดูนะครับการปฏิบัติงานนะครับการปฏิบัติงานเรามีอะไรนะครับเรามีอะไรเครื่องทุ่นแรงบ้างนะครับเราก็มีเสื้อเกราะอะไรต่างๆนะครับการเข้าเวรเข้ายามมันก็มีหลายอย่างที่ช่วยเราได้นะครับแล้วก็ปืนพกนะครับปืนพกนี่สำคัญนะครับของเจ้าหน้าที่นะครับปฏิบัติงานอยู่สามจังหวัดนะครับสำคัญมากนะครับทำไมผมถึงบอกว่าสำคัญนะครับอาวุธปืนยาวนะครับอาวุธปืนยาวระยะยาวนะครับบางทีบางครั้งนะครับเราอยู่ในป้อมแคบๆนะครับเราอยู่ในที่เกะกะอะไรต่างๆเราไม่สามารถที่จะใช้ได้แบบคล่องตัวนะครับหรือว่าระยะประชิดอะไรต่างๆนะครับเมื่อโจรเข้ามาใกล้ๆเราเขาดึงอาวุธอาวุธปืนพกออกมานะครับเขาจะใช้ปฏิบัตินะครับเราก็ไม่ทันใช่ไหมล่ะปืนยาวนะครับเมื่อเรายกขึ้นแบบนี้มันตบปืนยาวก็ได้นะครับเมื่อระยะประชิดเราจะเสียเปรียบนะครับนอกจากว่าปืนอาวุธปืนพกนะครับเหมือนปืนยาวแบบนี้ผมอยู่ในป้อมอ่ะผมอยู่ในป้อมนะครับเหมือนโจรมาฝั่งซ้ายนะครับเรายกขึ้นมันก็ติดนะครับ นะครับเมื่อมันติดเราก็ต้องใช้อาวุธปืนพกนะครับมันจะเร็วกว่า นะครับเหมือนเขาอยู่แบบ เราอยู่ข้างถนนใช่ไหมล่ะเมื่อป้อมป้อมเวียนอยู่หน้าฐานปฏิบัติการหรือว่าหน้า ถนนอะไรต่างๆนะครับเราไม่สามารถที่จะเอาทันนะครับเราก็ใช้อาวุธปืนพกได้นะครับอาวุธปืนพกนี่สำคัญนะครับเหมือนเราจะเหวี่ยงมาแบบนี้นะครับมันก็เกะกะนะครับเมื่อเราอยู่ในป้อมเวรป้อมยามนะครับอย่าคิดว่ามันจะทันนะครับถ้าสายตาเราไม่สอดส่องไปบริเวณกว้างๆนะครับเราอย่ามองแค่แคบๆนะครับหรืออย่ามองแค่โทรศัพท์อยู่ใกล้ๆก้มหน้าก้มตาโจรมันมามันไม่ได้ว่ามาแบบที่เราได้ตั้งตัวทันนะครับเขากระทำโดยที่เราไม่ตั้งตัวนะครับเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับที่มันมีเหตุการณ์อะไรต่างๆนะครับนะอาวุธปืนพกนี่สำคัญนะครับสำคัญมากนะครับในการเดินทางอะไรต่างๆในการไปไหนมาไหนนะครับเราพกที่มิดชิดอะไรต่างๆเราพกเข้าในเขตชุมชนนะครับเราก็คุยกับเจ้าหน้าที่อะไรเอานะครับเพื่อว่าเป็นการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของเรานะครับอาวุธปืนพกนี่สำคัญสำหรับผมนะครับผมซื้อมาก็ประมาณ ห้าหก ปีแล้วนะครับเป็นเงินส่วนตัวเองนะครับก็ซื้อมาก็อุ่นใจไประดับหนึ่งนะครับ บางทีปืนยาวมันเกะกะนะครับเหมือนเกะกะยกขึ้นมามันก็ติดแล้วนะครับหรือว่าอาจจะตั้งนะครับอาจจะตั้งเดี๋ยวจะมาจับมายกบางทีก็มีหลายอย่างหลายยุทธวิธีที่เรายังไม่รู้นะครับบางทีปืนพก เห็นไหมนะครับเราสามารถเอาทันนะครับ แค่ เหมือนรู้อ่าสมมติว่าผมยืนอยู่แบบนี้นะครับผมยืนเหมือนรถเหมือนคนเดินผ่านไปมานะครับรู้อยู่แล้วนะครับเราต้องคิดอยู่ในใจอยู่แล้วว่าอาวุธปืนยาวมันไม่ทันนะครับ ยังไงก็ไม่ทันนะครับเราจะทำยังไงนะครับเมื่อเรารู้แล้วเพราะว่าเราปฏิบัติหน้าที่เราปฏิบัติเข้าเวรยามอยู่เราต้องรู้ว่าสถานการณ์ภัยมันกำลังจะมานะครับเราต้องรู้นะครับว่าภัยมันจะมาตอนไหนเวลาไหนเราสามารถนะครับสายตาเราหวาดไปข้างนอกนะครับเราดูได้ว่าภัยกำลังจะมาหรือว่าภัยที่มันยังไม่มานะครับเราสามารถที่จะตอบโต้ได้ทันท่วงทีไหมนะครับเราต้องคิดวิเคราะห์ในการปฏิบัติหน้าที่ไม่ใช่ว่า เราปฏิบัติหน้าที่อยู่แต่เราก็ทำตัวเหมือนไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ก็คือพักรีแลกซ์มันก็ไม่ใช่นะครับเราปฏิบัติหน้าที่เราก็ต้องนะครับเข้าเวรเข้ายามนะครับเมื่อถึงเวลาเพื่อนเขาเข้าให้เราเต็มที่นะครับเราก็ต้องเข้าดูแลรักษาความปลอดภัยให้เพื่อนเต็มที่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นใครไปใครมานะครับนะเหมือนอาวุธปืนพกนะ ติดนะครับผมรู้แล้วว่ามีภัยนะครับ นะ สมมติว่า เราดูนะครับสายตาเราต้องดูไปข้างนอกอยู่แล้วนะครับการเข้าเวรเข้ายามเราดูว่าใครไปใครมาใครใช้รถใช้ถนนนะครับเครื่องรถลาม้าช้างอะไรต่างๆผ่านไปมาเราก็ต้องรู้นะครับเราต้องรู้หมั่นสังเกตด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราเข้าแล้วก็นั่งก้มหน้าอย่างเดียวนะครับเราต้องดูซ้ายดูขวานะครับอันนี้ก็มาตักเตือนกันนะครับสมมุติว่ามีภัยมานะครับมีภัยมาปุ๊บนะครับแค่เราย่อลงไปนิดนึงนะครับสำหรับผมนะครับยุทธวิธีของผมเองนะครับไม่ได้ไปเรียนไปสอนอะไรตรงไหนมานะครับผมก็จะสอนยุทธวิธีเล็กๆน้อยๆนะครับแนะนำกันนะครับแค่ดึงขึ้นมานะครับก้มย่อลงไปนะครับ นะมันง่ายนะครับนะถ้ามีอาวุธปืนพกนะครับนะก็พยายามนะครับพยายามนะครับอ่า ทำตัวเองให้ดีนะครับทำตัวเองให้ดีแล้วก็จะไปขอได้นะครับได้นะครับในการที่เราจะนำมาป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของเรานะครับนะถ้าเกิดว่าเรามีประวัติดีนะครับในการที่เราบรรลุนิติภาวะต่างๆนะครับเขาดูจุดตรงนี้ด้วยนะครับผู้บังคับบัญชาไม่ใช่ว่าเขาจะใจดำเสมอไปนะครับเขาให้นะครับเขาให้เฉพาะนะครับทำไมถึงเฉพาะนะครับเขาก็ต้องดูพฤติกรรมนะครับพฤติกรรมการกระทำนะครับคนอารมณ์ร้อนอะไรหรือเปล่านะครับที่จะสามารถถืออาวุธได้นะครับอาวุธมันก็ไม่ใช่ว่าของเล่นๆนะครับใครที่จะไปถือได้มันก็เป็นไปไม่ได้นะครับทุกอย่างเขาก็ต้องรอบคอบนะครับก่อนที่จะออกอาวุธนะครับออกอาการซื้อขายนะครับครอบครองนะครับอาวุธปืนเขาก็ต้องดูเหมือนกันนะครับไม่ใช่เขาจะให้สุ่มสี่สุ่มห้าเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นนายอำเภอทางที่ทะเบียนราษฎร์ของเราอยู่นะครับเขาก็ต้องดูนะครับพฤติกรรมหลายๆอย่างนะครับบรรลุนิติภาวะเคยต้องประวัติคดีอะไรหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีประวัติประวัติดีนะครับพฤติกรรมดีนะครับนะเขาก็ออกให้นะครับมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับต่อให้มีเงินก็ไม่สามารถออกได้นะจะบอกให้นะปืนพกนะครับนะเห็นไหม สมมติว่าปุ๊บนะครับมาทางซ้าย นะครับเราสามารถมันจะเบี่ยงปืนยาวไปไม่ได้นะครับเราก็ สมมติว่าเอาคนเดินไปมาเฮ้ยไพ่มานะครับสามารถยิงได้เลยนะครับผมกดมันก็ลั่นเลยนะครับปืนพกนะครับมันเร็วนะครับปืนพก แต่ถ้าปืนยาว อ่าติดนะครับนะก็มานะครับมาเล่าเรื่องราวนะครับยุทธวิธีเล็กๆน้อยๆหรือว่ามาตักเตือนกันเล็กๆน้อยๆนะครับการปฏิบัติหน้าที่นะครับการเข้าเวรยามนะครับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับมันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับเหตุการณ์ต่างๆนะครับที่มันเกิดขึ้นก็เราชะล่าใจเองนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ นะครับเราก็ต้องดูนะครับดูทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะใครไปใครมาเราต้องหมั่นสังเกตนะครับเพราะการกระทำของโจรมันก็มีอยู่อย่างต่อเนื่อง นะครับมันก็แสดงศักยภาพของมันอยู่เรื่อยๆนะครับไม่ใช่ว่าอ่ามันเงียบเหตุการณ์ไม่มีนะครับเหตุการณ์ไม่มีมันก็จะไม่มีนะครับเมื่อมันมีแล้วมันมีเหตุการณ์ใหญ่นะครับเพราะเขากำลังวางแผนอยู่ที่จะกระทำเจ้าหน้าที่รัฐนะครับอย่าคิดว่ามันเงียบแล้วเขาไม่ได้ทำอะไรเขาไม่ได้คิดอะไรนะครับเขาพยายามที่จะคิดค้นยุทธวิธีนะครับการกระทำที่จะมากระทำต่อเจ้าหน้าที่รัฐอยู่เสมอนะครับให้จำเอาไว้นะครับการทำงานในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่เราตื่นขึ้นมาแล้วเราต้องดึงสติตัวเองกลับมาให้ได้นะครับว่าเราจะทำอะไรนะครับปฏิบัติภารกิจอะไรนะครับทุกภารกิจนะครับทุกๆภารกิจที่เราได้รับมอบหมายหรือมันยังไม่เกิดขึ้นนะครับแต่เรารู้ว่าเราจะได้ทำภารกิจอะไรนะครับให้คิดเสียว่าทุกภารกิจมันสำคัญหมดนะครับอย่าไปคิดว่าสำคัญเฉพาะบางภารกิจนะครับการปฏิบัติหน้าที่การปฏิบัติงานนะครับต่อให้เราเป็นผู้ชั้นผู้น้อยอะไรก็แล้วแต่เรารับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาอะไรก็แล้วแต่เราต้องนำนะครับเรื่องราวนะครับเรื่องราว งานต่างๆมาคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ได้นะครับให้คิดว่างานทุกงานมันสำคัญนะครับสำคัญหมดทุกภารกิจนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่เราปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับทุกอย่างนะครับเราอย่าได้ทำซ้ำๆเด็ดขาดนะครับอย่าได้ประมาทนะครับการทำซ้ำๆนะครับอย่าได้ประมาทการประมาทเป็นจุดบอดแห่งความตายนั่นเองนะครับอย่าทำซ้ำๆนะครับอย่าชอบประมาทขาดวินัยไฟสบายอันตรายแน่นอนนะครับ ก็มาตักเตือนกันนะครับเรื่องราวของอาการที่เราอยู่ในป้อมเวรนะครับการที่เราเข้าเวรนะครับเข้ายามนะครับเหตุการณ์มันก็มีอยู่ซ้ำๆนะครับบ่อยๆนะครับก็มาตักเตือนกันนะครับช่วงนี้ผมกลัวนะครับผมกลัวว่าเหตุพวกนี้มันจะวนเวียนกลับมาอีกนะครับเมื่อมันห่างหายไปชักระยะหนึ่งนะครับมันห่างหายไปเดี๋ยวมันก็กลับมาอีกนะครับเพราะเขากำลังดูพฤติกรรมนะครับการกระทำการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่อยู่ว่าทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรรอบคอบปลอดภัยหรือนะครับ ระวังตัวดีไหมนะครับเมื่อมีช่องโหว่ในตรงนั้นนะครับเราไม่ได้ว่าระวังภัย มากพอนะครับเมื่อมีช่องโหว่แค่นิดเดียวนะครับมันก็สามารถกระทำนะครับได้เลยนะครับกระทำแล้วไม่ได้ว่าเราจะพิกงพิการนะครับสูญเสียไปเลยนะครับเมื่อสูญเสียไปแล้วเราไม่สามารถที่จะฟื้นขึ้นมาได้เหมือนหญ้านะครับหญ้าตัดแล้วมันก็ยังขึ้นมาได้นะครับชีวิตคนนะครับชีวิตของพี่ๆทหารน้องๆอะไรต่างๆที่สูญเสียไปหลายๆชีวิตนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะคืนขึ้นมาได้นะครับเมื่อเราประมาทนะครับเป็นจุดบอดแห่งความตายแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราได้ตอบโต้สักนิดหนึ่งมันก็ยังจะดีนะครับเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าเขาจะมาปฏิบัตินะครับเราก็ต้องนะครับเตรียมพร้อมนะครับตั้งรับอย่างน้อยๆตอบโต้ไปก็ยังดีนะครับเหมือนที่ผมเข้า ออยู่ที่ฐานเก่านะครับเมื่อก่อนนะครับ อย่างน้อยอย่างดีที่ผมได้ยิงตอบโต้ไปก็ยังดีไม่รู้ว่าถูกเขาหรือเปล่านะครับก็น่าจะนะครับแต่ก็เป็นการที่ ตอบโต้กันนะครับในเวลากลางคืนในวันนั้นนะครับก็โอเคนะครับในวันนั้นก็ ไม่มีใครได้รับการสูญเสียนะครับไม่ว่าฝ่ายเรานะครับหรือว่าฝ่ายเขานะครับก็มาลองลองเชิงกันนะครับลองเชิงกันแล้วตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะครับก็เหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นครั้งที่บทเรียนครั้งใหญ่นะครับสำหรับผมที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่สามจังหวัดมาสิบสามปีนะครับแต่เคสอื่นๆก็มีเยอะนะครับเคสอื่นๆเคสอ่าปะปายไปนะครับไม่ว่าจะเป็นระบงระเบิดนะครับเคสอ่าปะปายไปก็มีเรื่องราวนะครับหลายๆเรื่องราวหลายๆเคสนะครับประสบการณ์จากการปฏิบัติหน้าที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับผมก็พยายามนำเรื่องราวต่างๆนะครับนำมาเล่านะครับมาตักเตือนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับหรือว่าการที่ใครก็แล้วแต่ที่ชะล่าใจในการปฏิบัติงานอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเผื่อจะได้ดีดตัวขึ้นมาสักนิดนึงนะครับเผื่ออ่าบางคนอาจจะชะล่าใจนะครับคิดว่าไม่มีอะไรหลายๆคนบางทีเขาก็อ่า ยังชะล่าใจอยู่นะครับก็พยายามดึงสติขึ้นมานะครับเมื่อมีสติแล้วนะครับปัญญาจะเกิดนะครับเมื่อปัญญาเกิดแล้วยุทธวิธีต่างๆนะครับเราก็ได้รับมาอยู่แล้วทุกคนเขาเก่งอยู่แล้วนะครับการปฏิบัติหน้าที่สามจังหวัดผมเชื่อได้เลยว่าทุกคนนะครับ นะมีประสบการณ์ในการปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับทุกคนรู้นะครับว่าอะไรเป็นอะไรนะครับทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับอ่าวสี่ด้วยความระมัดระวังนะครับการปฏิบัติหน้าที่ฉะนั้นก็อย่าประมาทนะครับวันนี้ก็มาตักเตือนกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็มาตักเตือนมาพูดเรื่องการเข้าเวรเข้ายามนะครับไม่ว่าเราจะอยู่ในเวรป้อมไหนสถานการณ์ไหนนะครับป้อมสูงป้อมกลางป้อมล่างป้อมอะไรก็แล้วแต่นะครับเราอย่าได้ประมาทเด็ดขาดนะครับการประมาทเป็นจุดบอดแห่งความตายนะครับฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับช่วงนี้มันเงียบนะครับเห็นไหมผมเคยบอกแล้วว่าคำว่าเงียบนะครับ มันรอนะครับมีเหตุใจนะครับทุกครั้งที่ผมบอกว่ามันเงียบนะครับเงียบคือเงียบอันตราย นะครับคำว่าเงียบนะครับไม่ใช่ว่าไม่อันตรายนะครับเงียบนั่นแหละมันผิดปกตินะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีเหตุปะปายตรงนั้นตรงนี้มันปกตินะครับฉะนั้นตอนนี้มันเงียบนะครับให้ทุกคนระมัดระวังนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ให้เพิ่มความระมัดระวังนะครับช่วงนี้นะครับเชื่อผมนะครับนะแล้วคุณจะปลอดภัยนะครับทุกอย่างนะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความห้าวหาญอดทนนะครับเพื่อพี่น้องประชาชนเพื่อบ้านเมืองอธิปไตยของเรานะครับก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับวสี่ด้วยความระมัดระวังนะครับนะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับความเจริญตลอดไปนะครับขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะครับและขอให้ทุกคนมีความสุขในการปฏิบัติหน้าที่นะครับโอเคคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่โอเคสวัสดีครับ